มื้อวานนี้สั่งของเนาะ บาดทีนี้ของก็มาแต่กรุงเทพพู้นเดะพี่น้อง บาดทีนี้ชื่อไลน์กับชื่อร้านมันบ่ตรงกัน รถส่งของผู้ส่งของก็เปลี่ยนผู้ส่งใหม่ เพิ่นก็โทรมาตามเบอร์นั่นล่ะ ฮัลโหลครับพี่ ตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้ตรงนี้ ร้านพี่อยู่ตรงไหนครับ อ๋อ อยู่หน้าตลาดนัดคลองถมนะคะ พี่ขี่มาได้เลย ก็ว่าจั่งซี้เนาะ บาดทีนี้จังหวะที่ว่าเว้าโทรศัพท์อยู่นั่น พี่น้องรถเพิ่นก็แล่นกายไปแม่นบ่ แล้วบาดทีนี้ข้อยน่ะรู้จักอยู่ว่าบริษัทเพิ่นน่ะสิเขียนชื่อติดข้างรถ แล้วบัดทีนี้ข้อยก็จังหวะว่า โอ้ พี่เห็นรถน้องแล้ว น้องกายไปเมื่อกี้ หึ ข้อยมาคิดกายไปเมื่อกี้ ซากเว้าไทย เอ้า กายไปเมื่อกี้ เอ้า น้องกายไปแล้วค่ะ ว่าซั้น เอ้า เว้าพอแต่เว้าจั่งซี้ก็คิดได้ อ๋อ น้องเลยไปแล้วค่ะ น้องโงกลับมานะคะ กายแล้วบ่พอ ก็ยังให้เขาโงกลับ เอ้ย ก็แล้วบ่บอกเขาว่า น้องเลี้ยวกลับมานะคะ แล้วว่าน้องโงกลับมา ทั้งกายทั้ง โอ้ กูบ่อยากอาย